ครับเมื่อวานก็ ได้ไปต้อนรับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ ท่านมาที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ เราก็เลย จัดทัพนะครับไปต้อนรับ แล้วก็ไป ถามท่านนะครับท่านที่ท่านรับปากกับเราไว้ว่า ท่านจะให้เงินเยียวยาลำไยกับเรานะครับ ตั้งแต่ท่านรอบที่ท่านมาเชียงรายเมื่อ เดือนกุมภานะครับถ้าจำไม่ผิด ท่านก็รับปากว่าจะให้นะครับจนล่วงเลยมาจนเดือนพฤษภาแล้วนะครับก็ยังไม่ได้สักทีเราก็เลยไปทวงถามนะครับ ซึ่งคำตอบก็ เดี๋ยวไปดูเลยครับ
ครับ ให้กับคณะก็ได้ครับยื่นให้กับคณะเลยครับ
อะไร
คณะที่ติดตามนะครับก็จะรับผ้าขาวม้าผลผลิต
เหรอ อ๋อลำไย
สภาอาชีพเกษตรกรครับ
ลำไยเรากำลัง
ของพี่น้องด้วยนะ
เรากำลังรีมอะไรกำลังทำให้ให้อยู่นะโอเค
ครับช่วยช่วยเร่งเร็วๆหน่อยนะครับท่านครับ
เรากำลังเร่งอยู่แล้ว
ครับ <laughs> ขอบคุณครับท่านครับขอบคุณ
คราวที่แล้วก็ได้ไปทีแล้วไง
ครับครับครับ
เรียกว่าเป็นน้ำพึ่งนะเดือนห้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมัยหน้าขอให้ท่านขึ้นเป็นนายกนะครับ
แล้ววันนี้
เออ
วันนี้ถึงใจ ถึงใจ
เอ่อผมก็ถามท่านว่าช่วยเร่งๆให้หน่อยนะครับท่านก็บอก <laughs> เร่งอยู่แล้วท่านก็ว่าอย่างนี้นะครับ ก็ คงเป็นข่าวดีเร็วๆนี้นะครับคิดว่าถ้าท่านไม่โกหกเรานะครับ ท่านคงไม่โกหกหรอกครับ ถ้าท่านโกหกเรามันก็จะมีผลตามมาอีกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ช่องรุ่งลำไยด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ สกนะครับสภาอาชีพเกษตรกรผู้ปลูกลำไยนะครับผู้เสียสละทุกท่านทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ